ในหลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะ ของ สถาบันพระปกเกล้าสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับต่อเนื่องมารัชกาลที่สิบในเรื่องของการมีจิตสาธารณะที่ทำประโยชน์ให้สังคม ในกลุ่มของนักศึกษา รุ่นที่ สิบแปด ปสทสิบแปด ก็ได้มีกิจกรรมจิตอาสาหลังจากที่เราจบการศึกษาแล้วก็ยังมีกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำทุกปีครับ ในรุ่นมี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้ช่วยหาข้อมูลของโรงเรียนในถิ่นที่ห่างไกลและก็มีความต้องการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่อุปกรณ์เครื่องมือหรืออื่นๆที่จะช่วยเหลือนักเรียนที่ยังขาดแคลนอยู่ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนระดับชั้นประถมศึกษานะครับของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกยังมีความต้องการนะครับในเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอน จึงได้มีการสนับสนุนงบประมาณเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะจำนวน สิบห้า เครื่องโน้ตบุ๊กจำนวน เจ็ด เครื่อง ทีวีสี พัดลมทาสีห้องปรับปรุงห้องใหม่สำหรับนักเรียนใช้เป็นการเรียนการสอนนะฮะทางด้านเทคโนโลยีช่วยสนับสนุนให้การเรียนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โรงเรียนวัดศรีสุวรรณนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ มีจำนวนบุคลากร แปด คน จำนวนนักเรียน ห้าสิบเก้า คนค่ะ โรงเรียนของเราได้รับความเมตตาจากปสส รุ่นที่ สิบแปด ค่ะ สถาบันพระปกเกล้า มามอบวัสดุครุภัณฑ์ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์การเรียน มอบทุนการศึกษาต่างๆ ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุวรรณของเราทุกคนเลยค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่เด็กๆจะได้เรียนกับห้องคอมพิวเตอร์ นักเรียนตื่นเต้นมากค่ะที่มีโอกาสนะคะ สักครั้งที่จะได้จับคอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ได้มองผ่านจอมือถือ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จะพัฒนาด้านเทคโนโลยีนะคะ ทักษะดิจิทัลนะคะ ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสุวรรณของเราค่ะ
แม่นี่จีเฮเพลงกลอ คนดีของแม่นี่เอ๋ย